สวัสดีค่ะ วันนี้ร้าน Tanya Autohaus นะคะ จะมาแนะนำ TOYOTA Fortuner สองจุดสี่ V เครื่องดีเซล โฟร์ Wheel Drive ปี สองพันสิบเก้า นะคะ กับเลขไมล์เพียงแค่ สี่หมื่นแปดพัน กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ค่ะราคารถป้ายแดงออกศูนย์ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ แต่เราขายแค่เพียง แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ถ้าลูกค้าเครดิตดี ฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทนะคะเริ่มต้น สองจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ รถคันนี้มาพร้อมกับประกันเครื่องเกียร์กล่อง อี ซี ยู นาน สอง ปี หนึ่งหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น กิโลนะคะ และเรายังแถมเคลือบแก้วอเมริกาอย่างดี
ร้านธัญญาตั้งอยู่เส้นติวานนท์ปากเกร็ด
ถ้า
สำหรับลูกค้าที่สนใจนัดหมายดูรถ ติดต่อตามเบอร์และช่องทางนี้ได้เลยค่ะ